ฉันนางสาวอมรรัตน์ จุลวงษ์ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้ ChatGPT เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ ChatGPT แล้วก็พิมพ์คำถามที่เราอยากถาม ต้องการจะถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง เช่น ประชากร ประชากรหมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง หรือในประเทศหนึ่งๆ การศึกษาเกี่ยวข้องกับประชากรมีความสำคัญเพื่อให้เข้าใจถึงจำนวน การกระจาย โครงสร้าง อายุ และปัจจัยอื่นๆ สอง ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาหมายถึงความรู้ความเข้าใจหรือทักษะที่ได้รับจากประสบการณ์การเรียนรู้ที่มักจะสะสมหรือถ่ายทอดผ่านรุ่นต่อรุ่น ภูมิปัญญาสามารถเกี่ยวข้องกับด้านต่างๆ เช่น วิทยาการ ศิลปะ การแพทย์ หรือวิธีการดำเนินชีวิต เป็นต้น สาม เศรษฐกิจ เศรษฐกิจหมายถึง ระบบที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การแจกจ่าย และการบริโภคสินค้าหรือบริการในสังคม โดยการศึกษาด้านเศรษฐกิจมักจะเน้นไปที่การผลิต การแจกจ่าย และการบริโภค การศึกษาเศรษฐกิจยังครอบคลุมปัจจัยอื่น ๆ เช่น การวิเคราะห์การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ การวางงานการเงิน และนโยบายการคลัง ข้อสี่ วัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึง กลุ่มของความเชื่อ ค่านิยม ประเพณี ศิลปะ ภาษา และพฤติกรรมที่เป็นลักษณะของกลุ่มคนหรือสังคมหนึ่งๆ ข้อห้า วิเคราะห์ การวิเคราะห์หมายถึงกระบวนการในการศึกษา การพิจารณาข้อมูลหรือสถานการณ์อย่างละเอียดเพื่อทำความเข้าใจ ประเมินผล ตัดสินใจ มัก มักใช้ในขั้นตอนต่างๆ ข้อที่เจ็ด บัญชี บัญชี หมายถึงระบบที่ใช้ในการบันทึก จัดการ และรายงานข้อมูลทางการเงินขององค์กรหรือบุคคล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสามารถติดตามและควบคุมการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมหมายถึงการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการแปรรูปสินค้าหรือบริการ โดยอุตสาหกรรมมักจะรวมถึงหลายประเภทต่างๆแตกต่างกันออกไป แปด องค์กร องค์กรหมายถึงกลุ่มบุคคลที่ทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ องค์กรสามารถมีรูปแบบและขนาดที่หลากหลาย เช่น องค์กรธุรกิจ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สาม องค์กรรัฐบาล สี่ องค์กรการศึกษา ห้า องค์กรสหกรณ์ ข้อเก้า คณะ คณะมี คณะมีหลายความหมายขึ้นอยู่กับบริบทที่ใช้ เช่น คณะในระบบการศึกษา หมายถึง หน่วยงานการเรียนการสอนรวมถึงวิชาชีพเดียวกันในสาขางานต่างๆ สอง คณะในการคณะองค์กรหรือสถาบัน สาม คณะในในทางศาสนา สี่ คณะในงานหรือกิจกรรม ข้อสิบ ภูมิภาค ภูมิภาค หมายถึงพื้นที่หรือเขตที่มีลักษณะเฉพาะในด้านต่าง ๆ เช่น ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม เศรษฐกิจ หรือการเมือง เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ